โอ้ยเอาครับเอาครับเอาครับเอาแล้วไปมามีวี่แววนะ อ่ะแฟนลิเวอร์พูลมีลุ้นแบบแน่ๆแหละเพราะว่า ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตามหลังแอสตันวิลล่านะครับแล้วจบครึ่งแรกไปแล้ว ขณะที่ลิเวอร์พูลตอนนี้ กำลังจะหมดครึ่งแรกครับเสมออยู่ หนึ่งหนึ่ง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นวูฟไม่เอาดิ เฮ้ย วูฟ วูฟครองบอลอยู่อ่ะหมดครึ่งแรกไปก่อนก็ได้เร็ว ยังไม่หมดยังไม่เป่านะ อ่ะช่วงนี้ใครที่เข้ามาก็เอ้ยโตเอาไว้ อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดเดี๋ยวขึ้นมาลิเวอร์พูลซ้าย อ่าหลุยส์ดิอาซ อุ้ยลูกนี้ถ้าได้นี่คลาสสิกนะ เฮ้ยหมดยัง เอายังไม่หมดมาต่อลิเวอร์พูลยังมาต่อ เฮนเดอร์สัน
อันนี้เขาเขาทดเวลาจนกว่าลิเวอร์พูลจะยิงได้ครับพี่
เทน เทน
ฮะ
เทนออกไปทางขวาโจต้า
เขาทดเวลาจนกว่าลิเวอร์พูลจะยิงได้ครับก็เกินเวลาแล้วนะ
เฮนโดโยนลูกนี้โดนโมงสลัมา อ่าวูฟได้บอลหมดเวลาได้แล้วเฮ้ยจาน
ผู้ตัดสินก็ยังไม่เป่านะ อ่าทีนี้อ่ะอ่ะ
โอเค
อ่า
โอเคหมดครึ่งแรกเอาละครับมาก็เรียกพรรคพวกเพื่อนฝูงกันมาคุยกันหน่อยนะครับ
หมด ครับ
ตอนนี้ไม่รู้เหนือรู้ใต้แล้วล่ะพี่จอม
อืม
พี่ตุ้ม เอาไงดีพี่ <laughs> เริ่มเกมมาเนี่ยโดนยิงเลย
เออ
ลิเวอร์พูลน่ะ แป๊บเดียวเอง
เหมือนไปพลาดแต่เนี่ยพลาดโคนาเต้
อืมนะ
อ่ะมาก่อนมาก่อนกดไลค์กดแชร์กันหน่อย
อ่าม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 า
นะฮะตอนนี้ต้องบอกตรงว่าโอกาสเนี่ยเหวี่ยงไปที่ลิเวอร์พูลนะฮะแม้ว่าตาม real time นะฮะตามเวลาจริงตอนนี้แมนซิตี้ยังนำจ่าฝูงอยู่
อืม
ครับ
ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าแต่ถ้าดูจากรูปเกมนะครับครึ่งหลังแมนซิตี้ต้องยิงแซงให้ได้
ใช่ครับ
นะยิงแซงให้ชนะเสียประตูเพิ่มนี่ก็ คงแย่ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะฮะเสมออยู่ก็จริง แต่พับสนามบุกแบบไม่ต้องหายใจหายคอเลย
อืม
นะฮะส่วนแมนยูกูโดนอีกแล้วครับ
<laughs> เอาโดนโดนอยู่พี่
กูเห็นครองบอลบุกอยู่ข้างเดียวเลย แล้วนี่จะโดนก็โดนดื้อๆ ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยหัวจะปวด โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
คุณกุยไปแล้วฮะ
กำลังพิมพ์กำลังพิมพ์อยู่พี่ ก็เท่ากับว่าอันนี้บทตอนนี้นะลิเวอร์พูลต้องการหนึ่งลูกนะครับอย่างน้อยๆเลยต้องการหนึ่งลูก
อืม
แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการสองลูก
อืม
ครับ
อย่างน้อยๆเลย
ห้ามเสียเพิ่ม
ใช่ตอนนี้มันสวิงไปกลับอยู่ตรงนี้นะ
และที่สำคัญเนี่ยพี่ตุ้มผมดู วันนี้ผมดูสามจอ
อืม
นะฮะแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าจอหนึ่งลิเวอร์พูลกับวูฟจอหนึ่งคริสตัลพาเลซกับแมนยูจอหนึ่ง ดูแบบสับสนไปหมดเลยเดี๋ยวตาขึ้นไปมองข้างบนมองข้างล่างมองซ้ายมองขวา ผมก็ดูแมนซิตี้เป็นหลักนิดนึง
อืม
ผมว่าแมนซิตี้เล่นไม่ดี
ไม่ดีนะ
เล่นไม่ดี
ไม่ดีครับมันดูดูกดดัน
ผมว่าแมนซิตี้เล่นไม่ดี นะแล้วก็ดูเกร็งๆดูแบบแหมมันแบบมันแบบอะไรที่มันเคยลื่นไหลอะไรที่มันเคยแบบว่าทำได้ดีวันนี้แมนซิตี้โอกาส ครองบอลเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วมันมันมากกว่าโอกาสยิงเนี่ยนะฮะเยอะกว่าประมาณ ห้าหก ครั้ง แต่สิ่งที่ผมเห็นจากจอของแมนซิตี้นะฮะคือแมนซิตี้ได้ยิงเยอะกว่าไม่มีลูกหวาดเสียวเลย
ใช่
ไม่มีเลยสักลูกเดียว
ไม่มี ไม่มีตรงกรอบเลย
อ่าไม่ลูกไม่มีไม่มีแบบผู้อ่าผู้รักษาประตูต้องแบบพุ่งปัดเฉียดมีมีอยู่ฟิลโฟเดนจังหวะเดียวเท่านั้นเอง
นะใช่ ใช่
ที่ยิงหลุดเสาออกไปนิดเดียว
อืม
นั่นคือจังหวะเดียวที่ใกล้เคียงกับประตูที่สุดนอกนั้นนี่ ผมดูวิลล่าไม่กดดันในขณะที่วูฟเนี่ยโอ้โหแบบ แทบจะแบบหายใจไม่ออกอ่ะ
ใช่แต่
นะฮะ
แต่ว่าวูฟเนี่ยมันยังจังหวะลูกโต้ของเขานี่มันยังดูดูมีเสียวนะ
อ่ายังลูกโต้ก็ยังน่าเป็นห่วง
ใช่
ของแผงหลังลิเวอร์พูลนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเทนเขาเวลาเขาขึ้นแล้วเวลาเขาลงเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจ
อืม
จะจ็อกกิ้งลงแต่ถ้าเกมรุกเนี่ยดูในทีวีเหมือนว่าไปกดกอเร็วอะ
อืม
โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนกอเดินหน้านะ
forward forward fast forward
forward เหมือนคูณ
โอ้โห
หนึ่งจุดห้า อะไรคูณอะไรเงี้ย
เร็วมากไม่เร็วมาก
เล่นเร็วมาก
โอ้โหแล้วทีนี้โอ้โหลิเวอร์พูลจะเล่นแบบนี้ได้ในครึ่งหลัง
ก็เหมือนเดิมแน่นอน
นะ นะ
มันตราบใดที่มันยังยิงอีกลูกนึงไม่ได้แล้วก็เป็นโอกาส
ต้องใส่ให้เต็มที่นะ
นะแต่เป็นโอกาสขณะเดียวกันที่แมนซิตี้ยิงสองลูกแล้วถ้าเกิดแมนซิตี้ยังเน้นชัวร์แบบนี้อยู่นะเน้น
ไม่ได้แล้วเหมือนกันเนอะอืมมันมาไม่ได้อ่ะ
ส่งบอลช้าๆเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วก็โอกาสโอกาสของลิเวอร์พูลมันก็จะมีมากกว่านะครับวันนี้
ใช่
อืม
ดูไอ้แมนซิตี้เล่นมันเฉยเกินไป
ครับ
นะครับแล้วก็จังหวะจังหวะที่เข้าเกมรุกอะไรต่างๆเนี่ยมันวันนี้ ผมว่าเดี๋ยวต้องเอาเปลี่ยนสเตอร์ลิงลง
อืม
อ่ายังมีสเตอร์ลิง
อืม
นะครับยังมีเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ ยังมียังมีใครอีกอ่ะผมปิดไปละ กรีลิชอ่ายังมีสเตอร์ลิงมีกรีลิชนะครับ
มีแจ็คกิลลิตมีสเตอร์ลิง
ใช่ใช่
นะฮะก็สองคนนี้แหละ
คือคือแมนซิตี้หวังตีแค่ตีเสมอไม่ได้ เพราะจะไป
ครับ
ไปพึ่งพาวูฟเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่คือ
ก็คืออย่างน้อยก็ต้อง เล่นให้ชนะให้ได้ ครึ่งหลังเนี่ยแมนซิตี้น่าจะ
เขาต้องคือเขาต้องเล่นสไตล์ของเขาอะ pressing ตั้งแต่ด้านบน
ลุยแหลก น่าจะลุยแหลกอืมอืม
ที่เขาเคยทำมาแล้วเล่นบอล
อืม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 
แล้วก็ วันเนี้ย ทางทางริมเส้นเนี่ยคือมันมากจังหวะเยอะ
ครับ
มันมากจังหวะเยอะคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าแมนซิตี้เนี่ย
อืม
คือหนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองปุ๊บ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 ไปแล้วก็แผงหลังก็แน่แนวรับมีปัญหาหนึ่งฟาร์นันโย
อืมฮึ
ที่ที่มีโอกาสที่ว่า กองหน้าของแอสตันวิลล่าเนี่ยสามารถที่จะเก็บบอลพาบอลไปได้
ใช่
ไอ้ตรงนี้คือสำคัญแล้วก็ในเรื่องของ speed เกมเนี่ย
อืม ไม่มี
หายไปเลยไม่ต้องไปดู speed บอลนะถ้า speed เกมไม่มีเนี่ย ความกระตุ้นตรงนี้ไม่มีเนี่ย speed บอลมันก็จะไม่มีตาม
อืมอืม
นะครับเพราะวันนี้ถ้าเราดูสองจอวันนี้จะเห็นเลยนะ
อืมฮึ
ความแตกต่างมันชัดเจนในเรื่องของ
โอ้โห
ในเรื่องของความกระตือรือร้นในเรื่องของ
อืม
อุจการชนะอ่ะ
ครับ
คือวันนี้แมนซิตี้เล่นเหมือน เล่นเหมือนผ่อนไปหน่อยอ่ะมันผ่อนเยอะเลยไม่ใช่ผ่อนไปหน่อยเล่นเหมือนว่าแล้วเล่นในบ้าน
อืม อืมอืมใช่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  ใช่
ครับ
เล่นในบ้านด้วยว่าวันนี้มันคือ ผลของการแข่งขันเนี่ย ชนะและเป็นแชมป์เนี่ยมันเล่นอย่างนี้ไม่ได้
อ่าอ่า นะครับก็เห็นภาพชัดเจนนะ ดูเขาเล่นแบบเกรงๆเล่นเหมือนเน้นเอาชัวร์แมนซิตี้อะนะ
อือฮะ
ตั้งแต่
อืม
เล่นเหมือนเน้นเอาชัวร์เมื่อแต่เกมกับเว
แมตช์ที่ผ่านมาแล้ว เวสต์แฮมแล้ว
อืมอืมอืม
สต์แฮมอย่างที่พี่ตุ้มบอก พี่จอมเห็นอะไรบ้างพี่สองเกมนี้
ก็เห็นความบรรลัยรออยู่แล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวหน่อยพี่
ฮะ
ตอนนี้แมนซิตี้เป็นแชมป์อยู่นะ
ก็ดูตรงไงลิเวอร์พูลเดี๋ยวก็ยิงได้
โหเสียวเนี่ยพี่
ยังไงก็ได้ลูกหนึ่ง
คือคือคือมันมันโหมบุกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันมีโอกาสได้สูงแล้วก็
อืม
เวลาเล่นเร็วแบบเนี้ยเกมแบบเนี้ยถึงจะถึงจะแบบว่า จะรีบจะจะรีบจะร้อนยังไงอ่ะแต่โอกาสมันมีมากไงแล้วแผนทำให้แผงหลังเนี่ยวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยมัน
อืม เดี๋ยวมันก็มาใช่ไหม
มันมันปั่นป่วนเลยมัน
มันปั่นป่วนนะพี่ ฮะ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มานะ
ปั่นป่วนมันเหนื่อยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาแล้วก็เป็นโอกาสแล้วเสียงเชียร์
เตะทิ้งเตะขว้างกันหมดแหละตอนเนี้ย
อืม
โอ้โหมันกระหึ่มมาก
เสียงเชียร์ก็หึ่ม
อืม
ขนาดเดียวของแมนซิตี้เนี่ยมันจะ
จริงเร่งเร้า
คนละอย่างกันอะ
ตอนนี้ กดดันนะแมนซิตี้นี่กดดันทั้งแฟนบอลทั้งกองทั้งทั้งนักเตะเลยอ่ะ
กดดัน
เออเป๊ปดื่มน้ำเป็นลิตรแล้วนะ
คือคือผมมองว่า เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย เขาคิดมากเกินไปตั้งแต่จัดตัวแล้ว คืออย่างจอห์นสโตนเนี่ยเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก
อืม
แล้วก็คู่นะถ้าตอนตอนที่รูเบนดิอาสเจ็บเนี่ยเขาก็คู่เอเมริกลาปองอยู่ตลอด
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่วันนี้อ่ะรูเบนดิอาสลงไม่ได้ เขามีจอห์นสโตนกลับมาเขากลับเอาแฟร์นันดินโญ่เนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กวันนี้แฟร์นันดินโญ่พลาดพลาดไปสองช็อต
อืม
ยังโชคดีที่ไม่เสียประตูไม่เสียจุดโทษอ่ะไม่เสียฟรีคิกด้วย
อืม อืมฮึ
นะมีจังหวะหนึ่งโดนคู่แข่งอ่าโอลิวัตกินเนี่ย กระชากหนีไปเอามือไปผลักผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เล่นต่อไปนะอีกจังหวะหนึ่งชิงชิงจังหวะเล่นลูกอากาศก็มงมงมงวืดมงมงพลาดเกือบเกือบจะเสียประตูอีกยังดีที่จอห์นสโตนเนี่ยเข้ามาช่วยบังได้ทันมา
อืม
ครับ
ช่วยเบียดบังได้ทันผมดูอะ แฟร์นันดินโญ่เป็นจุดอ่อน มันมันมันทำให้วิลล่าเกมโต้กลับมีโอกาส
อืม
นะมีโอกาสได้ได้ประตูเพิ่มด้วยซ้ำนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ครึ่งหลังถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆโดยที่แมนซิตี้ยังตีเสมอเอาลูกแรกคืนไม่ได้ ความความอึดอัดความกดดันจะสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆยิ่งผ่านไปเจ็ดสิบนาทีเจ็ดสิบห้านาทีแปดสิบนาทีนี่ผมว่าเผลอๆนะฮะชีพจรแตกอะฮะ
ใช่ใช่
อืม
นะในขณะที่ลิเวอร์พูล นิดเดียวเองคือ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยเกือบโดนสวนกลับอีกอีกช็อตหนึ่งที่ควางชีฮานเอ้ยชื่ออะไรนะควาง
อืม
วางควางฮีชานเออโหอลิซงเซฟ
ฮีชาน ควางฮีชานหลุดเดี่ยวไป นะแต่อลิสซงเบเกอร์ปิดมุมได้ดี นะเข้ามาปิดมุมได้ดี
อีกแล้วนะ ป้องกันลูกสำคัญอีกแล้วอ่ะลูกนั้นสำคัญแล้วเราไม่ล้ำหน้าด้วยนะพี่จอมไม่ล้ำหน้าด้วย
อ่า อืม
สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าวางฮีชานยิงเข้าไปมันก็เป็น กลับมาตามหลังอีกครั้งอ่ะ
อืม
นะคือตอนนี้มันก็ ไม่มีอะไรจะเสียกันแล้วล่ะสี่สิบห้านาทีหลังเนี่ยแมนซิตี้นี่นึกภาพออกชัดเจนเลยครึ่งหลังผมว่าเขาไม่เล่นแบบครึ่งแรกแน่นอน
อืม
อืม
คือเวทวิลล่านี่เตรียมพวกอ่าเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนอะไรเอาเตรียมไว้เลยเพราะมาแบบเป็นชุดแน่
อืม อืมนะฮะ
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยซาร่าอาจจะได้ลงนะพี่ตุ้มถ้าเกิดว่าเกมมันยังเป็น
ถ้ายังไม่ได้ประตูอะ
ถ้ายังไม่ได้ประตูเนี่ย
ถ้ายังไม่ได้ประตูมันก็
อืม
ใช่ไหม
ต้องการคือยังไงแล้วแต่ต้องส่งตัวทีเด็ดมาเยอะๆ
นะฮะ
อืม
ถึงเวลาที่จะต้องการทำประตูเนี่ยต้องเอาส่งตัวทีเด็ดมาแต่ก็คิดว่าโอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ยที่โอกาสที่จะยิงอ่ะมีมี
ครับ
มันเห็นชัดเพราะมันลุกอยู่ฝ่ายเดียวนะนานๆทางนี้จะโต้
คือ ไอ้ใจเรานะพี่ตุ้มพี่จอม
ครับ
ผมอ่ะ ผมมันนึกไปถึงปีเก้าห้ารู้ไหมอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ
อืม อ่าอ่า
อืม
ปีเก้าห้าเนี่ยแมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดผมไม่แน่ใจว่านำก่อนหรือตีตีเสมอตีเสมอใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะขยโยกแล้วขยโยกบุกแล้วบุกอีก
ตีเสมอตีเสมออืม อืมบุกแล้วบุกอีก
ยิงยังไงก็ยิงไม่เข้า
ยิงยิงไม่เข้า
เออ
เสียวมันจะเป็นภาพแบบนี้แต่โอเคแหละอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมผมก็ยังผมก็ยังคิดเหมือนพี่จอมพี่พี่ตุ้มแหละรูปเกมแบบเนี้ย
อืม
ประตูที่สองมันลิเวอร์พูลน่าจะทำได้อ่ะอ่าน่าจะได้ประตูที่ต้องการอ่ะคิดว่าน่าจะได้แล้วก็โอกาสที่วิลล่าเอ่อโอกาสที่ซิตี้จะยิงสองประตูแซงวิลล่าเนี่ยถ้าดูจากรูปเกมในครึ่งแรกนะมันก็เหนื่อยนะ
อืม เหนื่อย
ครับ
อ่าแต่เนี่ยฟุตบอลมันก็สองครึ่งเวลา
อืมแต่เราดูถ้าเราดูให้ละเอียดดูความนิ่งอ่ะความนิ่งของลิเวอร์พูลในแดนหน้าอยู่อยู่ที่มาเน่ยิงเห็นไหม
หลายครั้ง อ่า
แล้วคือเกมมันเร่งอยู่นะเกมมันเร่งอยู่ปุ๊บแต่ความความนิ่งเขามีความนิ่งเขามีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยิง อืมอืม แต่ยิงนิ่งนะ ลูกจ่ายของ
ลูกจ่ายของเจโก้เนี่ยอันนั้นก็ถือว่า คือแน่นอนเรื่องสมอง
อืม
ครับ
ชัดเจนนะครับแล้วก็ดิลุยส์ก็ยังอันตรายอยู่
อันตรายเนอะผมดูเขาเล่นแบบอืม
อันตรายอยู่ที่ความความเร็วการการกระชากอะไรของเขานะแล้ววันนี้บอลมัน
อืม
มันวิ่งทุกตัว
อืม
วิ่งทุกตัวนะเพราะมันพอดูสองจอจริงๆมันต่างกันจริงๆ
อืมฮึ
อืม
อ่ะ นี่เดี๋ยวก่อนนะวันวันนี้เนี่ยเรามีเอาว่าไงพี่จอม
เดี๋ยวคุณกุยเดี๋ยวคุณกุย มีคนคอมเมนต์มา
ว่าไงพี่
บอกสนแมนยูหน่อยเฮ้ย
<laughs>
แมนยูเป็นไงบ้างพี่พี่
ยิง ยิงตรงกรอบครั้งเดียว ทั้งเกมครึ่งแรก ยิงตรงกรอบครั้งเดียวแม่ง
แต่เกมดีไม่ใช่เหรอ
ครองบอลหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้สิบเปอร์เซ็นต์
เขาบุกทีเดียวโดนเลยเหมือนเดิมกองหลัง แม็กควายลินเดเลิฟ
มีคนหนึงบอกว่ามีมีหลายคนบอกพี่จอมไม่น่ารีบกลับมาเลย
อืม
น่าจะอยู่ต่อนะวันนี้เทนฮากมาดูด้วยไม่ใช่เหรอพี่
เทนฮาก
อ่า
ครับ
ภาพจับตลอด
จับตลอดเลย
ภาพจับตลอดแล้วมันถ้ามีลูกโป่งความคิดอ่ะ
อ่า
กูมาทำอะไรที่นี่ กูมาทำอะไรที่นี่พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวกลับมา
ฮะ
นะเชื่อในแมนยูไนเต็ด
กลับมา
กลับมา
ไอ้วันที่เจอไบรตันก็อย่างเงี้ยแหละ
อ่าดู
แล้วเป็นไงพี่
โดนโดนนำหนึ่งศูนย์
แล้วเป็นไงครับ
ครึ่งหลังก็มาอีกสามดอก
สามดอกอ่ะทีนี้เนี่ยเรามีร่วมสนุกกันนะครับเอ่อนัดปิดฤดูกาลทั้งทีเนี่ยมามาร่วมรับของรางวัลอ่าลุ้นของรางวัลกันหน่อยกับทางเดเนทัลไว้นะครับ
อืม
ยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติที่เห็นตั้งอยู่บนโต๊ะนี้นะครับของรางวัลก็คือยาสีฟันเดเนทัลไว้ห้ารางวัลนะครับจะสุ่มผู้โชคดีห้าท่านที่ตอบถูกนะจะสุ่มนะครับคำถามก็คือว่า ทีมไหนจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตอนเนี้ย
อืม
โอกาสมันน่าจะประมาณไหนพี่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พี่จอม
ผมว่ามีดราม่า
ถึง
<laughs> ถามผมนะเอาจากใจเลย ไม่เอาจากสมองนะเอาจากหัวใจอ่ะ
เออ
ผมว่าดราม่าแม่งรออยู่ข้างหน้า
เอางี้ผมย้อนไปปีเก้าเก้าลักษณะของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนั้นผมก็ต้องแช่งไม่ให้แมนยูไนเต็ดได้ทริปเปิล
ฮะ
อืม
แชมป์ใช่ไหม
เออ
เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ
วันนั้นแมนยูโดนนำก่อนด้วย
อืม
ไม่อะไรนะพี่
วันปีเก้าเก้าแมนยูก็โดนนำก่อน นัดสุดท้ายอ่ะนัดสุดท้ายมันมี
อ่าแล้วสุดท้ายแต่อู้แต่มันก่อนที่จะตั้งแต่ เอฟ เอ คัพรอบรองแล้วอะใช่ไหมที่เบิร์กแคมป์ได้อยู่โทษยิงไม่เข้าอย่างเงี้ย
อืมอืม มันทีละช็อตอ่ะทีละทีละถ้วยทีละถ้วยทีละถ้วยอ่ะ
ทีละช็อตเลย ยูเวนตุสค่อยๆปลดมาค่อยๆปลดมาสุดท้ายแมนยูได้ทริปเปิลแชมป์
อ่าอ่าคือดราม่าทุกทุกทุกรายการพูดง่ายๆดราม่าทุกรายการ
ทุกรายการนะครับ ผมก็หวังว่าจะเกิดดราม่าอย่างที่พี่จอมบอกนะเออ
อืม
ขอให้สมพรปากจริงพี่จอมขอเหอะ
อืม ไม่อันนี้อันนี้พูดจริงๆนะไม่ใช่ว่า
ขอเหอะ
อืมพูดตามเกมพูดตามเกมอ่ะ
เอาใจเด็กหงนะเอาก็พูดพูดตามสิ่งที่รู้สึกอ่ะ
อืม
ตามสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่รู้สึกอ่ะ
อืม
พี่
คือเห็นเห็นแล้วว่าแมนซิตี้ นัดเนี้ยเหนื่อยอ่ะ
อืมนะ
อืม
เต็มกลืนอ่ะวันเนี้ย
ปีสองพันสิบเก้า
ถ้าถ้าถ้ายิ่งไม่ได้เร็วนะผมว่าสิบห้านาทีถ้ายังตีเสมอไม่ได้
ปีสองพันสิบเก้าเนี่ยแมนซิตี้ก็โดนนำก่อนนะพี่ตุ้ม
อืม
อืมแต่กลับมาได้
แต่รู้สึกว่าเขาจะแซงได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเดี๋ยวผมผม
ใช่ใช่
ผมผมคุ้นๆแป๊บนึง
ใช่แซงครึ่งแรกเลยแซงครึ่งแรกเจอไบรตันแซงครึ่งแรกเลยแล้วก็
แซงแต่ครึ่งแรกใช่ไหม
อีกจุดหนึ่งนะฮะอันนี้อันนี้เตือนไว้นิดนึงอันนี้เป็นข้อคิดไว้นิดนึงฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง อ่ะ แมนซิตี้เจอกับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์โดนนำก่อนเหมือนกัน
โดนนำก่อน
แล้วตีเสมอนาทีที่เก้าสิบ
เอ้ย
ยิงแซงนาทีที่ทดเจ็บ
ใช่ใช่ แมนซิตี้นำก่อนแล้วโดนแซงนำพี่โดนแซงนำสองหนึ่ง
อ่าโดนแซงอ่าอ่าก็คือโดนนำไงอ่าโดนนำไง
ใช่โดนนำใช่ใช่แล้วมาต้องมายิงสองประตูในช่วงทดเวลา
แม่ อืม
ตอนนี้นักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนามแล้วนะครับ
ดู
สีหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนเลย อะไรนะ
อืม
อะไร อ๋อโอเคอ่ะมา
ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นครึ่งหลังกันนะโอเคก็
ตอนนี้แมนยูลงครึ่งหลังแล้ว
แมนยูลงแล้วนะ
นะแมนยูลงแล้วแมนยูก็จบก่อนไง
โอเค ครับ ซินเชนโก้มาแล้วพี่
เออต้องอย่างเงี้ยนะต้องอย่างเงี้ยผมดูว่าแบบไม่ไม่น่าไปจัดตัวอย่างนั้นเลย
นะ เออ เอานะครับเดี๋ยวเราจะไป
ฮะ
ดูฟุตบอลครึ่งหลังกันแล้วกลับมาพร้อมกับบทสรุปนะของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โอ้โหตอนนี้มือไม้สั่นละ
ครับ
Blue Connected นะครับอ่า
อืม
Blue Connect นะครับกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-wallet นะครับมอบความสะดวกในการชำระค่าสินค้าและก็บริการจากร้านค้าในเครือ โอ อาร์ นะครับสะสมแต้ม Blue Card ได้ด้วยนะครับในทุกๆการใช้จ่ายช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆถึงสองโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นแรกคือรับเงินคืนสิบบาทนะครับเมื่อเติมแล้วก็จ่ายค่าน้ำมันด้วย e-wallet ผ่านแอปพลิเคชัน Blue Connect นะครับที่ พี ที ที Station ที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับทุกหนึ่งร้อยบาทได้รับเงินคืนสูงสุดห้าสิบบาทต่อรายการนะครับแล้วก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อท่านต่อเดือน แล้วก็โปรโมชั่นที่สองคือรับสแตมป์หนึ่งดวงทันทีครับเมื่อใช้ Blue Connect Application ชำระค่าสินค้าแล้วก็บริการทุกๆเจ็ดสิบบาทที่ร้านค้าในเครือ โอ อาร์ นะครับที่ร่วมรายการก็ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอนครับ Texas Chicken ฮัวเซ็งฮงติ่มซำจิฟฟี่เพอร์ลี่ทีนะครับศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ ก็สะสมสแตมป์ครบห้าดวงครับรับคูปองส่วนลดห้าสิบบาทตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center ครับ ศูนย์ สอง แปด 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 นะครับต่อแปดหนึ่งแปดหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลย คู่แมนซิตี้เนี่ยเขาพร้อมแล้วนะแต่ว่าเหมือนเขาเขารอก่อน
ผมผมมองว่าเขาเขารีบออกมาก่อน
อ๋อรีบออกมาก่อนใช่ไหม
ผมผมมองว่าเขาคือเวลายังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาเตะแต่ประมาณว่าแบบเฮ้ย
อ๋อ
แต่
จะเอาคืนแล้ว
อ๋ออุด
คือสอนจบแล้วไง
อืม
แต่แต่ตอนแต่ช่วงแรกๆเขาก็เล่นก่อนนะเล่น
แต่นี่ยื้อแป๊บนึงเขาเขาเล่นแล้ว
ฮะ
ก่อนคู่ลิเวอร์พูลเล่นก่อน
เล่นก่อนใช่ไหมครับอ่ะ แมนซิตี้เขี่ยก่อนแล้วนะขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเพิ่งจะวิ่งลงสนามกันมาทั้งสองทีมเอาละ
อ่า เออ
เราไปดู สี่สิบห้า ทีสุดท้ายของฤดูกาลนี้กันนะครับแล้วก็กลับมาคุยกันหลังจากได้บทสรุปครับ